ถ้าเราอ่านสิ่งที่เด็กเขียนนะคะมันเป็นการสะท้อนตัวตนของเด็กคนนั้นว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงนะคะและสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจในตัวเด็กแต่ละคน คุณครูชนิดาตันไพบูลย์นะคะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนเขมะสิริอนุสรณ์ค่ะ ก็คือปัจจุบันนะคะโรงเรียนก็เน้นทักษะหลาย ๆ ด้านให้กับเด็กเพราะเราคิดว่าเด็กทุกคนนะคะจะต้องเติบโตไปอย่างเต็มศักยภาพนะคะตามความสามารถของเขานะคะอันแรกที่เขมะสิริอนุสรณ์มีนะคะก็คือเรานำโครงการ DifferSheet นะคะเข้ามาฝึกทักษะการเขียนให้กับนักเรียนชั้นประถมในระดับประถม 4 ถึงประถม 6 นะคะแล้วก็เด็กได้ฝึกมาซึ่งพัฒนาการของเด็กเนี่ยดีมากเลยในด้านการเขียนนะคะเป็นการที่เด็กได้ฝึกเขียนด้วยเทคโนโลยีนะคะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมด้วยกันนะคะอีกอย่างหนึ่งที่โรงเรียนเขมะสิริมีก็คือเรานำ Seven Habits เข้ามานะคะในระดับเด็กประถม 1 ถึงประถม 6 นะคะเราจัดเป็นการเรียนเลยในตารางสอนเด็กเลยนะคะซึ่งเด็กเนี่ยจะมีคุณครูได้รับการฝึกอบรมแล้วก็มาสอนเด็กให้มีภาวะผู้นำเพราะเราคิดว่าเด็กๆอะค่ะจะต้องมีความเป็นผู้นำนะคะดูแลเพื่อนดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลคนอื่นแล้วก็สังคมได้นะคะซึ่งมีประสิทธิภาพ ค่อนข้างดีมากนะคะเด็กก็จะมีวินัยด้วยนะคะมีรวมหลายๆอย่างใน Seven Habits นะคะส่วนอีกอันหนึ่งที่เน้นเราเน้นด้านภาษาเพราะว่าเราเห็นว่าภาษาเป็นสิ่งสำคัญนะคะเราจะมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะซึ่ง ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ให้อาจารย์ชาวต่างชาติมาช่วยกันสอนนะคะร่วมกับคุณครูคนไทยนะคะและที่เขมะสิริอนุสรณ์เน้นมากๆก็คือเรื่องของมารยาทค่ะซึ่งเรามีการอบรมเด็กนักเรียนนะคะทุกห้องทุกห้องเรียนเลยในระดับชั้นประถมถึงมัธยมเลยนะคะก็สัปดาห์ละ1ครั้งมีคุณครูผู้สอนดูแลนะคะถ้าเกิดเข้ามาในโรงเรียนจะเห็นว่าเด็กมีมารยาทจะไหว้สวยนะคะก็จะเคารพคนทุกๆคนโดยที่เป็นธรรมชาติของเขามากๆเลยค่ะ คือแต่ละสัปดาห์จะมีหัวข้อมาให้เด็กเขียนนะคะจริงๆแล้วอยู่ที่คุณครูด้วยถ้าเราอ่านสิ่งที่เด็กเขียนนะคะมันเป็นการสะท้อนตัวตนของเด็กคนนั้นว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงนะคะและสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจในตัวเด็กแต่ละคนจากการเขียนบันทึกของ DifferSheet นะคะเมื่อเราเข้าใจเด็กเนี่ยเมื่อเราอ่านเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าบางครั้งเด็กคนนี้ ความรู้สึกเป็นแบบนี้เราอาจจะเรียกมาคุยคุณครูที่ดูแลนะคะจะต้องมีความ ใกล้ชิดแล้วก็รู้จักสังเกตเด็กนะคะแล้วก็สอบถามเด็กว่านักเรียนเขียนลักษณะนี้เป็นเพราะอะไรแต่เด็กหลายๆคนเขียนได้ดีมากแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีมากจากช่วงแรกๆนะคะซึ่งตอนนี้เด็กเขียนได้ดีแล้วก็ใช้ภาษาไทยได้ถูกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดบางครั้งเนี่ยเราอ่านแล้วเด็กคนนี้มีแนวโน้มว่าที่เราจะต้องช่วยดูแลเขาเป็นพิเศษจากภาษาเขียนตรงนี้ค่ะและอาจจะส่งต่อให้นักจิตวิทยาหรือว่าห้องเรียนทักษะชีวิตที่จะไปเสริมเพิ่มเติมแต่งความรู้สึกเหล่านี้หรือจิตใจของเด็กอะค่ะให้สมบูรณ์ขึ้นให้ดีขึ้นนะคะ